สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการทำนายดวงชะตานะครับกับ ช่อง YouTube ดูดวงซินแสปิ๊ก Channel นะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายของชาวราศีพฤษภนะครับผมนะฮะประจำเดือนพฤศจิกายนปี 66 นะฮะชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับก็ตามธรรมเนียมนะครับผมนะฮะถ้าจะดูราศีก็ดูตามวันที่แต่ถ้าจะดูให้ลึกซึ้งว่าเรา ตรงกับดวงของ ราศีไหนเราต้องใช้ลัคนานะครับผมนะฮะลัคนาจะเป็นจุด กำเนิดว่าดวงของเรานั้นอยู่ที่ราศีใดกันแน่ต้องใช้เวลาเกิดนะครับผมนะฮะอันนี้มาดูกันนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีตำแหน่งดาวสำคัญย้ายเข้ามาในดวงชะตานะครับผมนะฮะก็ดาวแรกเลยนะครับผมนะดาวดวงแรกที่ย้ายเข้ามาก็เป็นดาวเกตนะครับผมนะฮะดาวเกตตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมรดกแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าเหมือนกับมีฝันบอกเหตุนะครับผมนะในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะเจอสิ่งเหล่านั้นนะครับผมนะก็อาจจะได้เหมือนกับว่าจะเจอสิ่งเขาเรียกว่าไงสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าเกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับนะเข้าวัดฟังธรรมมากขึ้นนะครับผมนะแล้วก็จะมีโอกาสแล้วก็เขาเรียกว่าไงมีฝันบอกเหตุมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นนะครับนะเป็นผลมาจากดาวเกตเนี่ยนะครับมาทับลัคนาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยดาวเกตเนี่ยก็จะมีผลในแง่ของเรื่องความคิดมากความกังวลด้วยนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น อิทธิพลของดาวเกตนะครับผมนะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะนะ ในแง่ดีก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าช่วงนี้ก็อาจจะเน้นหนักไปเรื่องว่าทำบุญทำทานนะครับผมนะฮะเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับดาวชาวราศีพฤษภดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์เลข6ตัวนี้นะครับไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรือนปุตตะเนี่ยก็เป็นเรือนที่ค่อนข้างดีก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่บังเอิญว่ามาตรฐานของดาวศุกร์ตรงนี้มีความเป็นนิจอยู่นะครับผมนะมีความเป็นนิจเนี่ยก็หมายถึงว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับนะจะเกิดปัญหา อุปสรรควุ่นวายนะครับซึ่งอุปสรรคเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก ปุตตะนะครับก็คือดาวของบริวารต่างๆนะครับผมนะบริวารต่างๆรวมถึงเด็กในปกครองนะครับผมนะคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะสร้างปัญหาให้แก่เราได้นะครับผมนะในช่วงนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องวางแผนรับมือดีๆนะครับเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาจาก พวก ลูกน้องบริวารต่างๆนะครับจะสร้างปัญหาให้แก่เรานะครับผมนะแต่อย่างไรเนื่องจากมีความมาตรฐานเป็นนิจเนี่ยก็คือว่าต้นร้ายปลายดีนะครับก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับนะ นอกจากนี้เรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยปกครองโดยดาวพุธนะครับเลข4นะฮะเลข4เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ จากดาวเรือนกระดุมพระเนี่ยย้ายมาอยู่เรือนปัตตนิแล้วก็มาเล็งกับลัคนาด้วยนะครับดังนั้นการทำนายความหมายเนี่ยนะครับก็คือว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้รับเงิน support นะครับเงินช่วยเหลือเนี่ยนะครับ จาก คนที่เป็นคู่ครองนะครับผมนะหรือว่าจะได้เงินจากงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนนะครับอะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะฮะหรือว่ามีคน ต้องแบบว่างานที่เป็นหุ้นหรือว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับก็จะได้ มีดอกมีผล เกิดขึ้นมานะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมนะตรงนี้ก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะครับผมนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในดวงประเทศเนี่ยช่วงนี้นะดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นโดยเฉพาะเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริของดวงของดาวประเทศนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หุ้นเนี่ยกวัดแกว่งมากนะครับผมนะจะไปดีอีกทีก็ต้องรอเข้าเดือนหมายถึงตลาดหุ้นนะครับผมนะจะไปดีอีกทีก็ต้องรอเข้าเดือนธันวาคมนะครับผมนะแต่ถ้าเฉพาะของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้อิทธิพลเรื่องดาวกระดุมพระมะเร็งลัคนาตรงนี้ชัดเจนนะครับผมนะก็คือเหมือนว่าคนอื่นเขาล่วงกันแต่ว่าเราเนี่ยจะได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของชาวราศีพฤษภขณะเดียวกันเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานนะฮะก็อยู่ที่เรือนกระดุมพระนะครับจริงๆแล้วดาวการงานเนี่ยนะครับปกครองโดยดาวราหูนะครับและเรือนลาภะโชคลาภเนี่ยปกครองโดย ปกครองและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมนะสุภะซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยปกครองโดยดาวเสาร์ก็มาอยู่ในเรือนกัมมะนะครับนั้นก็ต้องบอกว่าเหมือนกับ2ดาวเนี้ยนะครับสลับที่กันอยู่นะครับสลับที่กันอยู่นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็คือเรือนสุภะโดยดาวเสาร์เนี่ย มาอยู่ในเรือนกัมมะดังนั้นชาวราศีพฤษภที่ทำหน้าที่ทำงานประจำนะครับผมนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าจะได้บทบาทหน้าที่นะครับจากการ reorganize นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนะหรือว่าอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับทำให้เรามีตำแหน่งใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะต้องดูแลกันอย่างดี ได้ตำแหน่งใหม่ที่ทำให้เราต้อง เหมือนได้ดูแล เหมือนกับเป็นการโปรโมทอ้อมๆนะครับผมนะได้ดูตำแหน่งที่ ใหญ่มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ดาวเรือนกัมมะคือดาวราหูเนี่ยไปเป็นลาภะนะครับ โยกกับตัวลัคนาก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีงานเป็นโชคลาภจริงๆเหมือนกับได้งานเข้ามาแล้วก็มีจังหวะได้ โชคลาภจากเรื่องงานก็คือว่างานที่เข้ามาก็ทำจะให้มีเงินเข้ามานะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของชาวราศีพฤษภนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินตอนนี้ของชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมนะ รวมถึงเรื่องโชคลาภด้วยนะครับนะโชคลาภนี่ถ้าทายเนี่ยทำนายดวงชะตาตรงนี้ก็ต้องบอกโชคลาภเนี่ยมาในรูปของงานมากกว่ามีคนหยิบยื่นเรื่องงานนะครับมาให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผมนะสรุปกันอีกทีนะครับข้อเด่นก็คือเรื่องการเงินนะครับจะมาจากเรื่องที่เกี่ยวกับ1ก็เป็นคู่ครองนะครับ2ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานที่เป็นหุ้นส่วนหรือ3ก็มาจากเรื่องตลาดหุ้นการลงทุนนะครับส่วนเรื่องโชคลาภก็เป็นเน้นโชคลาภที่มาจากเรื่องการงานซะมากกว่านะครับผมนะและขณะเดียวกันก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะได้โปรโมทเข้ามาด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะครับดาวเกตก็ที่บอกไปแล้วนะครับนะมาทำทับลัคนาก็จะทำให้เหมือนกับว่าช่วงนี้ได้เหมือนกับว่าเข้าวัดฟังธรรมนะครับตั้งใจทำบุญอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับผมนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกันเตือนไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะไม่พลาดนะครับนะข้อมูลดีๆจาก ช่อง YouTube ดูดวงซินแสปิ๊ก Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ